鲜花它只能赠佳人，真情它送给心上人。又是一个艳阳天，花好月圆长今朝。
เยาวราช หรือไชน่าทาวน์เมืองไทย นับเป็นไชน่าทาวน์ที่มีชาวจีนอาศัยอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นอกจากจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแง่ของการเป็นแหล่งรวมสินค้าและร้านอาหารนานาชนิดแล้ว ด้วยพื้นที่เพียง 1.43 ตารางกิโลเมตรของเยาวราช ที่มีร้านทองรวมกันมากกว่า 150 ร้าน ทำให้เยาวราชกลายเป็นย่านร้านค้าทองคำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และยังเป็นตลาดทองรูปพรรณทำด้วยมือที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ถนนสายทองคำแห่งนี้มีกระแสเงินหมุนเวียนจากการค้าทองคำวันละหลายสิบล้านบาท หรือสูงกว่า 5,000 ล้านบาทต่อปี ความรุ่งเรืองบนถนนสายทองคำอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวที่เยาวราชคือ พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตร เรียกกันในภาษาชาวบ้านว่าหลวงพ่อทองคำ ซึ่งทำด้วยทองคำบริสุทธิ์น้ำหนักกว่า 5 ตัน ประดิษฐานอยู่ณพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ วัดไตรมิตรวิทยาราม อันเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนที่พากันหลั่งไหลกันเข้ามาชมพุทธศิลปะ ฝีมือช่าง พลังแห่งศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา และความงดงามแห่งองค์พระปฏิมา ที่ทำจากเนื้อทองคำบริสุทธิ์ ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อันประเมินค่ามิได้
จุดเด่นของชุมชนวัดไตรมิตรหรือชุมชนเยาวราชเราเนี่ยนะ มีจุดแข็งมาก พูดง่ายๆว่ามีทองถึง3อย่างที่นี่ 1หลวงพ่อทองคำเป็นพระทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งชาวต่างชาติมากันมากมาย 2เรามีถนนทองคำ คือถนนเยาวราชซึ่งมีการค้าขายทองคำและค้าขายสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับชาวจีนในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก 3เรามีวัฒนธรรมทอง คือวัฒนธรรมไทยเชื้อสายจีน ซึ่งมีอารยธรรมเก่าแก่ก็อยู่ที่นี่ตรงนี้เป็นจุดแข็งที่เรารวบรวมให้เป็นหมวดหมู่ได้อย่างเป็นระบบ และเข้มแข็งตรงนี้เราจึงเป็นจุดที่เข้มแข็งในการนำเสนอชุมชนของเราสู่ประชาคมอาเซียนได้เป็นอย่างดี
ชุมชนเยาวราชยังถือเป็นชุมชนที่มีความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งประเทศไทยและประเทศในกลุ่มอาเซียนกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นตลาดเดียวกันและฐานการผลิตร่วมกัน เพื่อสร้างศักยภาพการแข่งขันบนเวทีโลกในปี 2558 เนื่องด้วยชุมชนเยาวราชมีจุดเด่นที่สำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และความพร้อมของคนในชุมชน ดังจะเห็นได้จากการจัดการเรียนการสอนในชุมชน ที่นอกจากการสอนภาษาอังกฤษแล้ว ยังมุ่งสู่การเรียนรู้ภาษาที่ 3 อย่างภาษาจีน ซึ่งถือเป็นการดึงจุดแข็งของชุมชน เช่นโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย ที่เปิดสอนผ่านหลักสูตรในชั้นเรียนและบุคคลภายนอก ซึ่งนอกจากจะสอดคล้องกับบริบทของชุมชน ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อตัวนักเรียน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปต่อยอดทางด้านการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
เราเห็นว่าการเรียนการศึกษาเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับสังคม และ ประชาคม การที่ สังคมจะเจริญ หรือชุมชนจะเจริญได้ ต้องมาจากการศึกษา และก็ชุมชนเราก็ต้องมีความเข้มแข็ง ก็ต้องมีการปรับตัว ในด้านการค้าขาย ซึ่งจะว่าไปตรงนี้เป็นแหล่งศูนย์กลางของการค้าขายของอาเซียนอยู่แล้ว ถ้าเราเพิ่มเติม ภาษา ซึ่งจะทำให้เราเข้มแข็งยิ่งขึ้นในการค้าขาย ก็เราถือว่าเราก็มีความพร้อมที่สุดในด้านของท้องถิ่นนะที่จะต้อนรับกับความเจริญที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในการศึกษาเราก็ถือว่าเราสร้างเจ้าสัวน้อยขึ้นมารองรับแล้ว เราก็มาดูชุมชนที่มีอยู่ ให้เขามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาและก็มีส่วนในการที่จะดู เศรษฐกิจสังคมของเขานั้นให้ตรงเป้าหมาย กับความก้าวหน้าอันนี้เราก็ให้ความรู้เขาด้วย มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจในอาเซียน มาให้ความรู้ว่าเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรที่จะปรับตัวการค้าขายของเรานั้นให้สอดคล้องกับสังคมที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า มีประชุมประชาคม ชาวเยาวราชหรือประชาคมชาวจีนในไชน่าทาวน์ เรามีการผนึกกำลังกันอยู่ตลอดเวลาเรารับการสื่อสารข่าวสาร กระแสของสังคมที่เกิดขึ้น ตลอดเวลา นะไม่ว่าจะมีการจัดงานสัมมนามีการจัดงานชุมชนตลอดจนถึงการ ต้อนรับเสด็จของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่จะเสด็จมาในชุมชนนี้เราก็มีความตื่นตัวพร้อมรับ อยู่ตลอดเวลาเจริญพร
นอกจากนี้พระธรรมภาวนาวิกรมกล่าวเพิ่มเติมในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของชุมชนอื่นๆว่า แต่ละชุมชนควรจะสำรวจบริบทและศักยภาพในตัวของชุมชนนั้นๆก่อนว่ามีจุดเด่นหรือศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาในด้านใด จากนั้นจึงต่อยอดจากจุดเด่นดังกล่าว ซึ่งวิธีนี้จะทำให้การพัฒนาของชุมชนและการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเดินไปในแนวทางเดียวกัน ที่สำคัญรัฐบาลต้องให้การสนับสนุนชุมชนในด้านต่างๆควบคู่กันไปด้วย
วัดไตรมิตรเรามองเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นชุมชนไชน่าทาวน์ก็ต้องเอาภาษาจีน นะฮะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่ทุกคนเนี่ยในประเทศไทยโรงเรียนทั่วประเทศไทยชุมชนทั่วประเทศไทยต้องการให้ การเรียนการศึกษาสื่อให้มันถึงชุมชนและเข้ากับชุมชนได้ก็ต้องดูความจำเป็นของตัวเองว่าติดกับภูมิภาคประเทศไหนฉะนั้นการเรียนการศึกษาอย่างนี้เนี่ยชุมชนนั้นก็ต้องรู้จุดแข็งของตัวเอง ถ้าได้ภาษาที่เข้มแข็งขึ้นมาก็จะทำให้ตัวเอง มีการพัฒนาการเรียนการศึกษาสู่ชุมชนที่เข้มแข็งสู่อาเซียนได้ถ้าโดยเอาทฤษฎีของชุมชนไตรมิตรเป็นตัวอย่างนะที่เข้มแข็งแล้วโดยใช้ภาษาจีนแล้วเราก็ประสบความสำเร็จก็น่าจะเป็นการดีที่ชุมชนนั้นๆได้เลือกเรียนให้สอดคล้องกับภูมิประเทศสังคมการค้าเศรษฐกิจการเชื่อมสัมพันธไมตรีความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นการนำเสนอที่สู่อาเซียนที่ดี ชุมชนก็ต้องมีรัฐะ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการนำเสนอที่ดี ถ้ารัฐะนำเสนอที่ดีป้อนข้อมูลที่ดีให้การสนับสนุนที่ดี เชื่อว่าชุมชนแต่ละแห่งก็จะเข้มแข็ง ฉะนั้นเนี่ยคนแรกที่จะรู้เรื่องของสังคมอาเซียนได้ดีนั้นก็คือรัฐะ ซึ่งรัฐะจะต้องเตรียมข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอแล้วก็บอกทิศทางก็เชื่อว่า ทุกที่ทุกแห่งทุกชุมชนก็สามารถที่จะเดินทางได้ถูกแล้วก็เตรียมการได้ถูกฉะนั้นรัฐะก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะสนับสนุนให้สังคมนั้นไปสู่อาเซียนได้อย่างเข้มแข็ง
และนี่ถือเป็นชุมชนตัวอย่าง ในการเตรียมความพร้อมของการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยเริ่มต้นคิดต่อยอดจากจุดเด่นและศักยภาพของชุมชน จากนั้นนำมาบูรณาการกับบริบททั้งภายในและภายนอกชุมชน ซึ่งผลที่ได้ก็คือ ความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และท้องถิ่น ให้เดินหน้าไปในทิศทางเดียวกัน
鲜花它只能赠佳人，真情它送给心上人。又是一个艳阳天，花好月圆长今朝。花好月圆长今朝。